ฝนกำลังตกอยู่ตอนนี้ ฝนตกหนักมากเลย ฟ้าครึ้มทั้งวันเลยวันนี้ กลับบ้านไม่ได้เพื่อนๆวันนี้ฝนตกหนัก
ติดอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
กลับบ้านไม่ได้เลยตอนนี้อยู่ที่บ้านอาโลเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่บ้านอาโลมากินอาหารที่บ้านอาโลกลับบ้านไม่ได้เลยตอนนี้อยู่ข้างทางเนาะเพื่อน เราอยู่ตรงศาลาข้างทางเนาะบ้านอาโลตำบลนาดีเพื่อนฝนตกหนักมาก โอ้ยฝนตกหนักจริงๆตอนนี้ กลับบ้านยังไงเนาะ ถนนก็เปียกเนาะเพื่อนตอนนี้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเนาะเพื่อนไม่ใช่รถยนต์ก็เลยกลับไม่ได้เนาะถ้ากลับก็เปียกหมดเนาะ ลูกค้าติดอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลายคนเนาะเพื่อนวันนี้แดด แดดไม่ออกฝนตกเนาะ ลูกค้ากลับบ้านไม่ได้เลยตอนนี้ ตอนนี้เราก็เดินมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะเพื่อนอยู่ข้างทางเหมือนกันเนาะ เรามาหลบอยู่ตรงนี้เนาะเพื่อนฝนตกหนักเราอยู่ตรงศาลาฝนสาดมากเลยลมแรงเนาะเราเลยต้องมาหลบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้องเพื่อน บรรยากาศ ฝนตกหนักเลยเพื่อนๆตอนนี้ ตกหนักมากเลย ฝนตกหนักจริงๆเพื่อน ฝนตกหนักลมก็แรงด้วยตอนนี้ ลมแรงมากเลย ฟ้ามืดมาเลยตอนนี้ น่าจะตกนานน้องเพื่อน ท้องฟ้ามืดมากเลยตอนนี้ ต้องรออีกนานไหมนี่เพื่อนๆกว่าจะได้กลับบ้านนี่ เราต้องรออีกนานขนาดไหนเนาะกว่าฝนจะหยุดตกเนาะ ฟ้าไม่สว่างเลยเพื่อนๆตอนนี้มืดมาก มืดมากเลยตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเพื่อนๆตอนนี้ฝนตกหนักพายุ ตอนนี้ฟ้าร้องดังมากเราต้องหยุดถ่ายก่อนเนาะเพื่อน